ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกสองเหรียญสององค์นะครับพี่น้องครับ ครับเป็นพระป่านะครับผมสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับพี่น้องครับ นี่ก็คือเหรียญของหลวงปู่เหรียญวรลาโภนะครับเป็นพระป่า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับพี่น้องครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นฉลองเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับปีสามเก้าโอ้โห โอ้ผ่านมาหลายปีนะครับพี่น้องครับหลายสิบปีนะครับพี่น้องตั้งแต่ปีสามเก้า ตอนนี้ก็ปีหกแปดนะครับ หลายปีไหมครับลองไล่ดูนะครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มนะครับผมปีสามเก้า ปีสามเก้านี้ผม ยังทำงานนะครับผมยังทำงานอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นเหรียญ รุ่นระฆัง รูปทรงรูปแบบระฆังนะครับผม มา ด้านซ้ายมือผมเป็นเหรียญเต็มองค์นะครับพี่วินเพื่อนด้านขวาเป็นเหรียญครึ่งองค์นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญปีสามเก้ารุ่นเดียวกันนะครับรุ่นฉลองเจดีย์ ปีสามเก้านะครับพี่น้อง ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์อย่างนี้ นะครับพี่วินเพื่อน เหรียญสวยงามมากนะครับเป็นเหรียญน่าเก็บน่าสะสมมากเพราะว่าเป็นเหรียญที่มีโอ้โหปีลึกมาก แล้วก็มวลสารเยอะแยะมากมายนะครับพิธีใหญ่มากนะครับพี่บินเพื่อน นะครับพิธีใหญ่มากนะครับพี่บินเพื่อนครับ ถ้าจำไม่ผิดเหรียญชุดนี้พระชุดนี้ทำการปลูกเสกหรือว่าอธิษฐานจิตอยู่ที่น่าจะอยู่กรุงเทพนะครับพี่น้องครับกรุงเทพมหานคร ผมก็จำชื่อวัดไม่ได้นะพี่พินเพื่อนถ้าจำไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วย นะครับนี่ครับเหรียญปีสามเก้าหลังเจดีย์ มีทั้งครึ่งองค์นะครับเหรียญครึ่งองค์แล้วก็เหรียญเต็มองค์ นะครับนี่ครับเป็นเหรียญซุ้มระฆังแบบนี้ เนื้อทองแดงนะครับออกเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่น้องสภาพเหรียญก็ถือว่าเต็มร้อยนะครับ อาจจะมีคราบ ตะกันมั่งเป็นธรรมดาเพราะว่าเหรียญ เก็บไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับอาจจะโดนความชื้น นะครับนี่ครับคือสภาพของเหรียญ มวลสารหลายอย่างนะครับพี่น้องครับเหรียญชุดนี้เหรียญรุ่นนี้มวลสารเยอะแยะมากมาย หลายเกจิอาจารย์หลายพระอริยะนะครับมา พลีมวลสารในวันนั้นนะครับผม นี่ครับ ได้ข่าวว่ามีมวลสารของหลวงปู่โต๊ะวัดประดิประดู่ชิมพีแล้วก็หลวงปู่ ทิมวัดละหารไร่ก็มีนะครับมวลสารในพระรุ่นนี้นะครับมีทั้งผงนะครับผมพระผงทรงปิดตาก็มีพิมพ์ทรงปิดตาก็มี เหรียญก็มีพระผงก็มีนะครับพี่วินเพื่อน นี่ครับมีทั้งผงทั้งเหรียญนะครับนี่ครับ แล้วก็มีมวลสารหลายๆอย่างนะผมมีแต่พระอริยะมีแต่พระดังๆทั้งนั้นนะครับมา นำมวลสารมา มาเป็นส่วนประกอบในพิธีสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วก็พระปิดตานะครับผมนี่ครับ นะครับ ตรงสังฆาติจะตอกเป็นรูปโค้ดเจดีย์นะครับผมเป็นโค้ดรูปเจดีย์ นะครับอยู่สังฆาติเหรียญรุ่นนี้ อันนี้เป็นเหรียญ องค์นี้เป็นเหรียญเต็มองค์นะครับพี่เพื่อนหลวงปู่เหรียญวรลาโภนะครับท่านก็เป็นสายพระป่า สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ต้องขออภัยที่ผมกล่าวมาไม่หมดนะครับผมถ้าจะกล่าวมาหมดก็อย่างว่าแหละครับผมบอกว่า ดังแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ถ้าจะกล่าวมาหมดพระ สายป่าของประเทศไทยเรานี้ของภาคอีสานนี้ผมว่า โอ้โหมี <laughs> น่าจะไม่ถึงร้อยก็ยังนี่ครับเฉียดร้อยเลยครับผมว่าถ้ากล่าวมานะครับผม มันกล่าวไม่หมดหรอกครับแล้วก็แสดงความ คิดเห็นบน ช่องผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมท่านใดที่แสดงความคิดเห็นนะครับผมแบบบางท่านก็ อาจจะโกรธเคืองผมมั่งก็ไม่เป็นไรนะครับผมผมก็ไม่ถือสานะครับ ใช้คำไม่สุภาพผมก็บล็อกแค่นั้นเองนะครับผมผมก็บล็อกก็ลบ แค่นั้นเองไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าคนเราอย่างว่าแหละครับไม่ใช่พระอรหันต์ก็มีกิเลสมีโทสะโมหะเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องครับแม้กระทั่งตัวผมก็มีนะครับพี่น้องแต่ผมไม่ใส่ใจนะครับผมผมจะ ถ้าใครคอมเมนต์มาไม่ดีนะครับผมผมก็อาจจะตอบไปแบบไม่ดีผมไม่ตอบนะครับผมจะบล็อกท่านออกไปทันทีเลยเพราะว่ามันเป็นช่องของผมนะครับพี่น้องครับแต่จะมีตามที่ลบไปก็มีอยู่ประมาณสองคนนี่แหละครับนอกนั้นมีแต่คนดีหมดแหละครับ คนไม่ดีมีแค่สองคนเท่านั้นนะครับผม อี พี ที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ เราจะ พูดคุยแต่สิ่งที่ดีนะครับต่อไปเพราะว่า เดี๋ยวนี้ได้ข่าวดีแล้วครับข่าวดีมาทางไทยเราแล้วนะครับผม ข่าวไม่ดีก็ไปฝั่งทางคาแมดีกว่า นะครับถ้าท่านใดไม่ดีใครคนไหนไม่ดีก็ไป อยู่ฝั่งคาแมดีกว่านะครับฝ่ายดีจะอยู่ฝั่งไทยนะครับพี่น้องครับ ใครว่าผมพูดไม่ค่อยชัด ผมก็เป็นคนอีสานครับ <laughs> ถ้าผมจะพูดอีสานอย่างนี้ผมก็กลัวพวก คุณที่เป็นคนภาคอื่นฟังไม่รู้เรื่องนะครับถ้าผมจะพูดอีสานผมรับรองว่าบางบางคนบางท่านฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับขนาดคนใต้ผมยังฟังไม่รู้เรื่องเลย คนนอกจากจะใช้สื่อไปทางภาษากลางนะครับผม ถึงว่าจะพูดไม่ชัด พูดไม่ชัดเราก็ต้องเราถึงว่าจะพูดไม่ชัดเรายังฟังออกนะครับพี่น้องครับอาจจะสำเนียงไม่ไม่อาจแหละครับผมสำเนียงไม่เป๊ะหรอกนะครับผมพูดภาษากลางผมสำเนียงไม่เป๊ะเพราะว่าผมเป็นคนอีสานผมไม่ใช่คนภาคกลาง นะครับพี่น้องครับ แต่ผมว่ามัน สำเนียงผมมันดีกว่าเราจะไป ฟัง ภาษาคาแมนะครับผมถ้าเป็นภาษาคาแมโอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลย นะครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องสภาพคมชัดลึกนะครับแล้วก็จะมีจุดเห็นไหมครับจุดสีน้ำตาล สีน้ำตาลอันนี้เป็นมวลสารนะครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นมวลสารนะครับขึ้นประปรายตามพื้นเหรียญจะมีเม็ดเม็ดเขียวด้วยนะครับเม็ดสีน้ำตาลเห็นไหมครับสีน้ำตาลอมแดงเนี่ย นี่คือมวลสารนะครับผม เราก็ยังบอกว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับมวลสารเยอะแยะมากมายหลายท่านท่านเขาไป ท่านลองเข้าไป search ดูนะครับในกลุ่มหลักของ พระรุ่นนี้นะครับผมพระหลวงปู่เหรียญวรลาโภนี่ครับนี่ครับ นี่ครับมีมวลสารเยอะแยะมากมายแม้กระทั่ง มวลสารของผงพายนะครับไอ้ไม่ไม่ใช่ผงพาย หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับยังมีนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีก็ยังมีแล้วก็วัดอะไรอีกล่ะ หลายๆอย่างนะผมหลายๆครูบาอาจารย์หลายๆหลวงปู่หลวงตานะครับ ที่นำมวลสารมา มาทำสร้างเป็นรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ ไม่ธรรมดาครับพิเศษก็ว่าได้เป็นรุ่นที่พิเศษก็ว่าได้สำหรับมวลสารนะครับผมเพราะว่าหลายวัด หลายครูบาอาจารย์จริงๆนำมวลสารมาสร้าง ในรุ่นนี้นะครับพี่บินเพื่อนเห็นไหมครับรุ่นฉลองเจดีย์นะครับด้านหลังตัวหนังสือคมชัด แล้วก็สวยงามมากเห็นไหมครับ นี่ครับตัวหนังสือต้องคมๆอย่างนี้ ถ้าเหมือนกับ เอานิ้วมือ <laughs> เหมือนกับเราปากกาลอยปากกาเขียนผมว่าไม่สวยเท่าแบบนี้ครับนี่ครับถ้าเขียนต้องเขียนอย่างนี้ตัวหนังสือแกะออกมาแบบนี้สวยรุ่นฉลองเจดีย์นี่ ตามร่องหนังสือก็จะมีเสี้ยนเห็นไหมครับ ตามตัวหนังสือก็จะมีเสี้ยนครับตามอักขระก็จะมีเสี้ยนเหมือนกับ เส้นขนแมวนะครับเป็นเส้นเสี้ยนเป็นเสี้ยนเสี้ยนวิ่งประปรายตามอักขระหรือว่าตามตัวหนังสือนะครับ นี่ครับ วัดอรัญญบรรพตนะครับพี่น้องครับ คุ้นหูไหมครับวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคาย นะครับจังหวัดหนองคายปีสามเก้า ปีสามเก้าโอ้โหปีลึกมากนะครับสามเก้านี่ไม่ธรรมดา เห็นไหมครับเม็ดสีน้ำตาลเนี่ยแก่ไหมครับ นี่ครับคือมวลสาร มวลสารหลายวัดหลายวานะครับผมหลายเกจินะครับผมหรือว่าหลายพระอริยะ ได้นำมวลสารมาพี ในงานนี้โดยตรงเลยโดยเฉพาะเลยนะครับพี่น้อง รุ่นฉลองเจดีย์นี่ครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง นี่ครับแม้กระทั่งขอบตัดยังมีมวลสารเลย เม็ดสีน้ำตาลเนี่ย เหมือนกับเหมือนกับสตังแดงนะครับผมเหมือนกับเนื้อคล้ายๆกับสตังแดง นะครับ เต็มองค์พระเลยสวยงามมากครับ ผมเห็นใบหน้าหลวงปู่ผมนึกถึงหลวงปู่ วิริยังนะครับ นี่ครับหลวงพ่อวิริยังหน้าตาแบบนี้แหละ ต้องยอมรับว่าท่านที่ออกแบบแม่พิมพ์ก็ ออกแบบได้เหมือนหลวงปู่เหรียญมากเลย นะพี่น้อง นี่ครับ ปีสามเก้าปีลึกมากนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นพิมพ์เต็มองค์ มาดูพิมพ์ครึ่งองค์นะครับพี่พินเพื่อน นะครับวันนี้ก็นำมาให้พี่พินเพื่อนรับชมกันสองเหรียญก็ นี่ครับพิมพ์ครึ่งองค์ ใบหน้าคมทุกเหรียญนะครับทั้งสองเหรียญเลยนะครับ รู้สึกว่าผมมีทั้ง สองเหรียญหรือสามเหรียญนี่แหละผมยังไม่ค้น ดูใหม่นะครับยังไม่ หาดูอีกสักรอบ ในตู้นะครับผมเห็นตู้เก็บห้องพระผมนี่แหละ นะครับ นี่ครับผมยังหาหลวงปู่ฟั่นยังไม่เจอเลย เดี๋ยวจะบอกว่าผมไม่มีหลวงปู่ฟั่น อ่า ก็ใช่ละสิ คุณมีพระคุณ <laughs> คุณถึงเอาลงก็บอกว่า เอามาลงบอกว่าพระตัวเองดังอันนั้นไม่ใช่นะครับพี่น้องครับ คือ มันดังแต่เฉพาะพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับไม่รู้จะพูดยังไง บางพื้นที่เขาก็ ไม่เล่นอ่าไม่เล่นหากันบางพื้นที่เขาก็เล่นหากันแต่หลวงปู่ผางแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับกับพระธาตุคำแก่นเพราะว่าผมอยู่ อำเภอน้ำพองนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่าเห็นไหมครับตรงตรง ตรงจมูกไม่ไม่ใช่ว่ารอยสึกนะครับอันนี้เป็นมวลสารนะครับสีน้ำตาลนี่ ตรงจมูกหลวงปู่นี่ไม่ไม่ใช่มวลเออไม่ใช่รอยสึก สีน้ำตาลเข้มๆนี่เป็นรอย เป็นรอยมวลสารนะครับ ด้านขวามือก็เป็นรอยมวลสารนะครับเป็นจุดๆสีน้ำตาล อาจจะมีมวลสารผสมกับเนื้อโลหะเนื้อทองแดงรมดำนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่น้อง นะครับก็จะมีคราบแบบนี้ การงอกของ คราบสนิมนะครับการงอกของสนิมเห็นไหมครับ ครับผุดๆขึ้นมาอย่างนี้ รุ่นนี้จะมี ผงพายน่าจะมีผงพายหลวงปู่ทิมด้วยนะครับพี่น้อง มาผสมนะครับ พระชุดนี้จะมีทั้งพระปิดตาด้วยนะครับพี่วินเพื่อน มีทั้งพระปิดตานะครับ ปิดตาก็จะมีผง หลายหลายหลายวัดนะครับนำพระนำมวลสารมา สร้างในวันนั้นนะครับพี่น้องครับไม่ธรรมดารุ่นนี้นะครับรุ่นฉลองเจดีย์นี่ นี่ครับรู้สึกว่าจะสร้างอยู่กรุงเทพนะครับถ้าจำไม่ผิดพี่น้อง เหรียญรุ่นนี้พระชุดนี้จะสร้างอยู่ น่าจะทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสก อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ พระร่วมในงานคงจะมีเยอะแยะนะครับ มีเยอะมากนะครับผม นี่ครับ ไปออกที่กรุงเทพแหละครับแต่ หลังวัดน่าจะ หลังวัดเป็นชื่อวัดของจังหวัดหนองคายนะครับวัดอรัญญอรัญญบรรพตก็คือวัดหลวงปู่เหรียญนี่แหละครับวรลาโภนะครับปีสามเก้า นี่ครับด้านหลัง นี่เป็นเหรียญครึ่งองค์ ก็จะตอกเจดีย์เหมือนกันนะครับอยู่ที่สังฆาติเห็นไหมครับรูปเจดีย์เหมือนกัน แต่เป็นเหรียญครึ่งองค์ อืมเหรียญรุ่นนี้รู้สึกว่าจะมีเหรียญยืนด้วยนะครับพี่พินเพื่อน แต่ผมไม่มีนะครับอ่าแต่รุ่นนี้ ถ้าจำไม่ผิดจะมีเหรียญยืนด้วยนะครับมีทั้งยืนทั้งนั่ง นั่งเต็มองค์แล้วก็ครึ่งองค์แบบนี้เหมือนกับเหรียญเหรียญบาทแบบนี้แล้วก็มียืนด้วยนะครับ นี่ครับเหรียญรุ่นนี้มีทั้งผงนะครับผมมีทั้งผงพระปิดตาก็มีออกปีเดียวกันนะครับพี่น้องปีสามเก้าเหมือนกันนะครับหลวงปู่เหรียญสาย อานาปานสตินะครับนี่ครับเป็นพระโอ้โหไม่ธรรมดาพระป่าโดยตรงครับหลวงปู่เหรียญ หลวงปู่เหรียญหลวงปู่สามหลวงปู่สิมอะไรนี่แหละ นะครับผมนี่สายหลวงปู่มั่นเลยล่ะพี่น้อง ถ้าจะเอาหมดทุกองค์นี้ไล่มาผมว่ามีเกือบร้อยร้อยองค์มั้งเฉียดร้อยครับ นะครับแต่ดังคนละพื้นที่ <laughs> บางพื้นที่ก็ ก็ไม่เล่นกันนะครับผมบางพื้นที่ก็นิยมกันบางพื้นที่ก็ไม่ ค่อยนิยมกันนะครับอย่างที่ว่าแหละครับ นะครับด้านหลังสวยงามมากเป็นซุ้มระฆัง ผมมั่นใจเลยครับถ้าสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผมใครจะนิยมไม่นิยมอย่าไปสนใจครับขอให้เราสนใจ คือวัตถุมงคลเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราอย่าไปสนใจเรื่อง ค่านิยมนะพี่น้องครับเรารู้ว่า โอ้โหขนาดพีมวลสารวันที่ท่าน ทำการพีมวลสารไม่รู้มาจากวัดไหนมั่งนะครับมีแต่วัดดังๆทั้งนั้นนะครับแม้กระทั่งวัดหลวงปู่โตะ วัดประดู่ชิมพียังมาเลยครับนำมวลสารมาพีนะครับผมมาพีมวลสาร นะครับจัดสร้างชุดนี้ขึ้นมา แม้กระทั่งหลวงปู่ วัดละหารไร่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ก็ก็ยังมานะครับพี่น้องครับ ท่านจะไปเอาอะไรอีกครับผมแม้ ได้ยินข่าวว่ามีมีทางวัดหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกด้วยนะครับนี่ครับ นำมวลสารมาพีมาสร้างเป็นเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วก็พระชุดนี้ขึ้นมานะครับพี่น้องครับไม่ธรรมดา นะครับกว่าจะมีรุ่นนี้ขึ้นมาเราไม่ต้องไปสนใจค่านิยมจะนิยมน้อยจะนิยมมากก็แล้วแต่นะครับผมเราสนใจพุทธคุณอย่างเดียวผมเชื่อว่ารุ่นผมเชื่อเลยว่ารุ่นนี้ แรงนะครับแรงมากเลยนี่นี่ครับเพราะว่ามวลสารแต่ละวัดแต่ละวานี้ไม่ธรรมดานะพี่น้องครับ ผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลยรุ่นนี้แรง นะครับพี่เป็นเพื่อน เอามาลงให้ชมนะครับ ไม่ใช่ว่ามารีวิวนะครับเพราะผมมีแค่สองเหรียญเดี๋ยวผมจะลองหาอีกสักรอบนะครับอาจจะมี สามสี่ เหรียญไม่แน่ ถ้ามีหลายเหรียญก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาเดี๋ยวผม ให้บูชาต่อนะครับผม ไม่แพงนะครับ เลขหลัก เลขหลักสามมั้งรุ่นนี้หลักสาม นะครับเลขหลักสามนึกเอาครับหลักสามไม่ถึงหลักสี่หรอก ถ้าจะบูชา ผมก็ไม่ได้ไป เหมือนกับคนอื่นเขาพวกคนอื่นเขาเขา พวกนั้นเขาไปทาง หลักสี่หลักห้าหลักหกแล้วครับ <laughs> หลักเจ็ด ผมมีแต่หลักสามหลักสี่นะครับอย่างมาก อยู่ประมาณนี้แหละสามหลักสี่หลักห้าก็มีนานๆทีนะครับพี่น้อง อ่า ตามสภาพเศรษฐกิจพี่น้องเอ้ย ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีหลวงปู่เหรียญวรลาโภนะครับวัดอรัญญบรรพตหนองคาย จงปกปักรักษาพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง อี พี นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ